สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ วันนี้สื่อหลักได้ ลงมายัง ทำข่าวยัง บ้านหน้าบ้านลุงพลนะครับ
เพราะว่าตาก็ยังไม่ได้คุยกับลุงพลไม่ได้คุยกับป้าแตน ยังไม่ได้คุยกับใครๆนะครับคือตายังไม่รู้ความลึกๆความในนะครับ
แล้วตั้งแต่หลังเกิดเรื่องได้คุยกับลุงพลกับป้าแตนไหมคะว่ามีความเครียดมากไหม
ตั้งแต่เกิดเรื่องไหนครับ
ตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อวานเนี้ยค่ะที่ทางทนายตั้มถอนตัว
โอ้ ก็ไม่ได้คุยไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยกันนะครับเพราะว่าลุงพลป้าแตนก็ไม่อยู่ ไม่ได้คุย
ค่ะ เป็นห่วงไหมคะทั้งสองหลังเกิดเรื่อง
ก็ปกติก็เป็นห่วงอยู่แล้วครับ
ค่ะ
คือเราก็ต้องห่วงลูกเรา
ค่ะแล้วเขามีมาปรึกษาตาชาญบ้างไหมคะ
ใครครับ
ลุงพลกับป้าแตนตั้งแต่หลังเกิดเรื่องว่าจะทำยังไงต่อหรือมีคุยให้เราฟังไหม
โอ้ ก็ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเขาก็ไม่ได้มาปรึกษาไม่ได้ถามอะไรก็เพียงแค่
ตา เราค่อยคุยกันเลยครับอย่าเพิ่งสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
อ๋อ
รอลุงก่อนได้ไหม
อ่า
นะครับขอโทษด้วยครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ที่ว่าให้รอลุงก่อนก็ได้คอยลุงมาค่อยสัมภาษณ์ลุง
ได้ค่ะ ได้ได้ได้
รอลุงก่อนค่อย
ได้
มาค่อยคุยกันก็ได้
ใช่ครับใช่
ครับ
ได้
แต่อยาก
ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวรอลุงก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวลุงเข้ามา
อ๋อแต่ว่าลุงน่าจะมาวันไหนคะ
เห็นเมื่อเช้าบอกว่า
วันเนี้ยเหรอคะ
ก็บอกตาว่าจะมาวันจันทร์
ก็วันนี้แหละวันนี้แหละ
บอก
รอลุงก่อนรอลุงก่อน
เมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืน
อันนี้บอกไม่ได้ครับ
แต่ว่าถามเกี่ยวกับเรื่องในอะตา
คลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้
ค่ะ
ไม่รู้ตา
ก่อนนะครับ
ตาไม่รู้
ไม่รู้ตา
เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกัน
ตาก็รู้เฉพาะ
ไป ไปไปแยกย้าย
อ๋อโอเค
ไปยูทูบเบอร์แยกย้าย
เฉพาะนี่แหละ
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะแข็งแรงแข็งแรง
ครับ
ครับผม
นะ
เดี๋ยวรอลุงก่อนก็ได้นะครับผมนะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูก็รอแถวนี้แหละเนาะ
ครับผม
แล้วแต่นี้ก็ได้ครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
ครับผม น้าตา
ค่ะ
กินข้าวไป
ตาที่เขาไปกินข้าวของนี่นะครับ
เอาไปเถอะ ไปกินข้าวตีละ
เออ
ไปไป แล้วเราน้องไปโรงเรียนบ่นี่ตา
คือ
คะ
ไม่ได้ไปว่า
มาถอนใช่ไหม
ไม่ได้ เล่นกีฬา
เข้าใจค่ะ
ไม่ได้เรียนอ๋อน้องไม่ได้ไปไม่ได้ไปที่นั่นนี่
เลยไม่ได้ไป
น้องกินข้าวแล้วบ่
ก็สื่อหลัก ที่เข้ามาวันนี้นะครับ ก็ได้สัมภาษณ์ คุณตาชาญนะครับ เกี่ยวกับ ลุงพล นะครับ ซึ่งรายละเอียดก็ยัง ไม่ได้อะไรมากนักนะครับ ก็ตั้งแต่เครื่องทำน้ำอุ่นช่างพงเสีย สื่อก็ลงมาเป็นพันละวันเลยนะครับ
ขอล้างบ้านก็ได้
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
สื่อหลัก ลง
เป็นกำลังใจช่างเดี่ยวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ